สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรเด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกหมักทุเรียนจ้า เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองหมอลำเคยไปถ่ายสวนของคุณเสกสรรรักผลไปแล้วก็ออนซอนของเพิ่นกลับมาก็อยากปลูกสั่นแล้วพี่น้องบาดนี้ตัดสินใจรื้อแปลงยางพาราเป็นพื้นที่นามาปลูกหมักทุเรียนพี่น้องลองเบิ่งจักเก้าต้นสิบต้นถ้าพี่น้องสนอกสนใจอยากลองปลูกเบิ่งคลิปนี้มีคำตอบมีเทคนิควิธีการเลือกกิ่งพันธุ์แล้วก็วิธีการขุดหลุมวิธีตัดหากขดเด้อจ้ะพี่น้องปลูกจั่งใดจั่งสิรอดปลูกจั่งใดจั่งสิใหญ่คลิปนี้มีคำตอบตามมาเบิ่งพร้อมๆกันจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสกสรรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กำลังเตรียม
เตรียมหลุมครับเนี่ย
เตรียมหลุมปลูกเนาะค่ะ
ครับ
ขุดเลิกปานใดกว้างปานใด
บ่เลิกหรอกครับ ส่ำ
ซ้ำวิดเบาบ่
วิดเบ้าถุงเพิ่นนี่ครับ เราก็เอาลองลงเบิ่ง
วิดเบาถุง เบี้ยทุเรียนแบบสวยเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยงามแฮงเบี้ยทุเรียน
ครับ พอดีเพื่อเราตัดออกก็สิพอดีกับพื้นดินนะครับ
โอ้บ่บ่ได้ขุดถมมิดมิดเบาบ่คะ
บ่ครับ ถมดินเบ้าบ่ได้
อ้าวพอเฮานี่เป็นวิธีการเด้อจ้ะพี่น้องวิธีการเตรียมเฮาได้เบี้ยทุเรียนเฮาได้ต้นพันธุ์มาแล้วเฮาก็มาขุดหลุมขุดหลุมแล้วเฮาก็มากรีดค่ะ กรีดถุง
ขีดเบิ่งระบบรากคดครับ
เบิ่งระบบรากมันบ่คะ
ครับ
ใส่มีดโกนสีขาวๆแน่จ้ะพี่น้องอ้าวกรีดก้นถุงออกค่ะมาเบิ่งระบบรากค่ะ
อืมคือสิเป็นระบบรากเพิ่น ครับ
อู้จกออกคักปานนั้นบ่
ครับ นี่ นี่พืชเก่าเพิ่น
อ๋อ
พืชเก่า
ตัวนี้มีหากคดอยู่บ่คะ
แต่ก็ต้องเบิ่งอยู่
มีบ่
ก็คือจั่งเห็นแต่ระบบรากน้อยซื่อ
จกนำหาเลยบ่คะ
ครับ อาจจะมีแต่ระบบรากน้อยเพราะมันยังมาอยู่ครับ บ่ทันคดอยู่
บ่ทันคดแม่นบ่
ครับ หนีบออก
อ้าวคือคือคือหนีบ
หนีบออกครับ เพราะว่าย้านเพิ่นคดนะ เราบ่ลงไปจั่งซี้ มันก็สิไปคดอยู่หั้น
โอ้ ให้เพิ่นสร้างใหม่บ่จ้ะ
ให้มันสร้างใหม่ แตกใหม่
วิธีการปลูกเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะคันมันสิเป็นตาอันนั้นแห้งหลายก็เอาดินลงใหม่
ครับ
อ้าวบาดก็ยกลงใหม่จ้า
ปลูกเราก็ให้ปลายใบที่โน้มไปทางทิศตะวันออกครับ
ปลายใบแม่นบ่คะ
ครับ ปลายปากใบ
ปลายปากใบโน้มไปทางทิศตะวันออกเอาเป็นหยังต้องเอาปลายปากใบโน้มไปทางทิศตะวันออกคะ
เพราะว่ายามแสงแดดมายามมื้อเช้ามันรับแดดนะครับ เพราะว่ายามมื้อแลงถ้าหันปากใบไปปุ๊บ มันสิได้รับแดดหลายนะครับ
โอ้หันยอดยอดที่ว่ายอดโกงๆนี่บ่จ้ะ
ปากใบครับ มันสิมีหลังใบ หลังใบคือตัวนี้ ปากใบคือตัวนี้ครับ ถ้าแม่นตัวใดมัน มันโกงมันอันนั้น
ใส่ตัวใดเขาเอิ้นปากใบ
นี่ครับ
นี่บ่ปากใบ
ปากใบ กินอาหารกินทางใต้ใบ บ่ได้กินทางหลังใบ
อืมพอนี่ปุ๊บเฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี้
ก็กรีดถุงครับ
กรีดถุงเลยกรีดถุงแล้วก็ดึงออก
กรีดถุงดึงออกแล้วก็เอาดินเข้าข้าง
แล้วก็เอาดินเข้าข้างค่ะ เอาดินเข้าข้าง แล้วก็ถม
ครับ เอาเข้าข้างก่อน แล้วเราก็ เหยียบข้างเบ้าเพิ่นลงให้แน่นครับนี่ นี่เหยียบให้แน่น
เหยียบข้างเบ้าลงให้แน่น
ครับ
ถ้าในกรณีที่ว่าอ้าวสมมติว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน มีนาเมษา
ไอ้เป็นนาร่มบ่ครับ
เป็นนาร่มนาแล้งนาแดดจัดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแหน่กับต้นทุเรียนที่ว่าเฮาปลูกใหม่จังซี่นะจ๊ะ
ถ้าหน้าร่มเราก็ เอาไม้มาซักขึ้นไว้นี่ครับ พอมัดไว้กันเพิ่นลำต้นเพิ่นโยกนะครับ
กันบ่ให้โยก
บ่ให้โยก
แล้วบัดนี้เบ้าข้างล่างเด้คะ
ไอ้ตัวนี้เราก็
สมมุติว่าเฮารดน้ำมันบ่อยู่เอาเอาไว้จังซี่ล่ะมันมันบ่อยู่แน่นอนล่ะนี่
ครับก็จั่งค่อยเฮ็ดระบบไอ้ น้ำรอบทั้งข้างนี่นะครับไว้นำ
ว่าจะเป็นการใส่สปริงเกอร์แม่นบ่คะ
แม่นครับ คันบ่ได้ใช้ระบบสปริงเกอร์ ถ้าระบบสปริงเกอร์เราก็บ่ได้เฮ็ด
บ่มีสปริงเกอร์แล้วมีแต่บัวรดน้ำเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
บ่รดน้ำ เดี๋ยว สิเฮ็ดให้เบิ่งครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่จากผู้ที่ได้สัมผัสเกี่ยวแก่กับ ปลูกบักทุเรียนจนเป็นหน่วยล่ะจ้ะ
นี่ครับ ก็เฮ็ด
เป็นหมากเป็นหน่วยเก็บหมากเก็บผลแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการค่ะเทคนิค การปลูกให้รอด ปลูกทุเรียนปลูกจังไดจังสิรอดแต่พี่น้องบ่แม่นปลูกปลูกจังไดก็ได้ว่าแต่มันรอด เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่มันใหญ่ ปลูกให้รอดแล้วก็ปลูกให้โตจ้ะ นี่คุณเสกสรรก็สิมีการเฮ็ดเบ้าจ้ะพี่น้อง ขุดเบ้าค่ะ เพื่อว่าเวลาหดน้ำแล้วน้ำมันสิได้อยู่เนาะ
ครับมันก็สิได้อยู่นี่
นี่จะประมาณนี้นะคะ บัดนี้จำเป็นบ่ว่าที่ว่า เอาคือจังเหงามันจังซี่เนาะ เหงามันจังซี่นี่เฮาบ่ได้ถมดินมิดบ่
บ่ครับบ่ได้ถมครับเพิ่น หายใจทางระบบรากครับ นี่
ใส่หม้องได้หากเพิ่น
นี่ครับ
นี่มันบ่หากเพิ่น
ยามมาเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิแตกมากิน เพิ่นลางก็เอาฟางที่มันคลุมไว้ครับคลุมหน้าดินไว้นำ
แกบ
แต่ว่าเราบ่ปกฮอดพี้นะครับ
แกบคุ้มได้อยู่บ่คะแกบ
แกบมัน
ถ้าถ้าเป็นแกบคุ้มได้บ่
มันสิคลุมบ่ บ่คือฟางเรา ถ้าฟางเรามันสิแม่นมันฟางเขาครับ
ฟางเขาเฮานี่แม่นบ่ บ่มีฟางเขาเอาพวกหญ้าคาแห้งได้บ่
หญ้าพวกหญ้าพวกหยังก็ได้ครับ
เอามาคุ้มไว้แม่นบ่
พวกหญ้าพวกใบตองกล้วย ต้นกล้วยจั่งซี้
เอามาคุ้มไว้แถวๆบริเวณนี้
แม่นมาตัดมาตัดวางวางวางไว้ครับ
อ๋อเพื่อคุ้มหน้าดินไว้
แม่นครับ
แต่ว่าบ่แม่นเฮาขุดดินถมให้มิดบ่แม่น
บ่บ่ครับ คันนั้นตาย
อืม
บอกง่ายคือตายแต่ยอดลงมาเลยครับ
คันคันมันสิบ่ใหญ่นี่คือมันสิตายมาแต่เทิงยอดแม่นบ่
แม่นครับ คันซุม ถมระบบรากเพิ่นน่ะมันสิตายแต่ยอดลงมาครับ
เห็นเห็นหลายต้นแล้วนะที่ที่เป็นแบบว่ายอดใหม่ลงใหม่ลงจังซี่แสดงว่าเป็นนำระบบรากเนาะจ้ะ
ระบบรากครับ ลางเทื่อเพิ่นก็ถม ลางคนเพิ่นก็ถมที่เพิ่นปลูก เพิ่นไปปลูกซื้อสองต้นสามต้น เพิ่นก็ถมไว้ ถ้าไปเบิ่งของเพิ่นก็ถมข้อนิ้วมือหนึ่งสองข้อมือ
รากมันก็หันใจบ่ได้
แม่น ไปเบิ่งของเพิ่นแล้วก็นำลงเว้า โอ้ย ซะพอมันตายก็ได้วะ เพิ่นถมระบบรากเพิ่น
อืม ไปบ่ได้ว่าหั่นซะ
ไปบ่ได้ หายใจบ่ได้
หันใจบ่ได้ก็สิส่ำคนกำคอไว้นี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เอาบัดนี้หลังจากนั้นแล้วก็แม่นเฮาเฮ็ด เฮ็ดร่มให้เนาะจ้ะ
แม่นต้องเฮ็ดมุมแสลมครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน ก็ต้องมุงไว้ให้เพิ่นกันพรางแสงไว้ให้เพิ่น
บัดนี้ข้อดีของการเฮ็ดพรางแสงไว้มันเป็นจั่งใด
ก็กันแดดครับ กันแดดพรางแสงกันแดด แดดจั่งสิบ่ได้แรง
เพราะว่าเพิ่นยังเป็นต้น
เพราะว่าทุเรียนเราปลูกใหม่อยู่
ต้นปลูกใหม่อยู่
ครับ
บ่ทันพร้อมที่สิสู้กับแดดกับลมเนาะ
กะว่าไอ้ครับหน้าฝนเราก็จั่งค่อยเอาออก คันมันติดจากว่าติดอะ ถูกหน้าฝนมันก็แดดบ่ค่อยแรงเราก็เอาออก ถ้ามันได้ติดแล้วก็ปีหน้าเราก็บ่ได้มุงนะครับ
อ๋อ
ปล่อยเลย
ก็ได้มุงแต่ปีนี้เท่านั้น
แม่นครับ มุงแต่ปลูกใหม่
มุงแต่ปีแรกที่ผ่านไปจ้ะพี่น้องอันนี้โพนนี่เราสิปลูกอยู่สิบ สิบแปดต้น
ครับ
ที่แรกว่าว่าสิใส่สักสิบต้น
แม่น
ผลปรากฏว่ามาเบิ่งแล้วบ่แม่นสิบต้นซะแล้วพี่น้องสิบแปดต้นค่ะสิบแปดต้นเป็นวิธีการและก็เทคนิคง่ายๆจ้ะสำหรับพี่น้องผู้ที่สิปลูกบักทุเรียนในพื้นที่นามองนี่พื้นที่นาอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องปรับเปลี่ยนจากที่นามาปลูกยางแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากที่สวนยางมาปลูกบักทุเรียนจ้ะพี่น้องเพื่อว่าให้เป็นเกษตรแบบผสมผสานนี่เบิ่งใหม่เด้อจ้ะพี่น้องผู้เบิ่งบ่ทันค่ะตั้งแต่เริ่มแรกที่ขุดเบ้าบ่ได้ขุดเลิกแล้วก็บ่มีการผสมหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะคุณเสกสรร
ครับ
บ่มีการสมหยังเลยค่ะดินธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ครับ ถ้ามีปูนขาวก็เอาปูนขาวมารองพื้นนิดนิดหน่อยก็ได้ครับ คันบ่มีเราก็ปลูกเลย
ต้นพันธุ์นี่เป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงเด้อจ้ะพี่น้องคันใบอ่อนๆแห้งก็บ่เป็นตาเอามาปลูกแม่นบ่คุณเสกสรร
แม่นครับ
ต้องเบิ่งใบนำว่าเขาพร้อมที่สิลงแปลงได้หรือยังค่ะอ้าวในกรณีแบบนี้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะพี่น้องนี่เขาเอิ้นหากคดบ่คะนี่
ครับ ระบบรากครับ
นี่ระบบหากค่ะ
ถ้าเราปลูกไปเรื่อยมันก็สิขดนั่งเหง้าอยู่นะครับ
บ่ไปบ่มาแม่นบ่
แม่นครับ ก็สินั่งเหง้านั่งแท่นครับ
โอ้จกน้ำไปเลย
นี่เด้
นี่ดิเห็นแล้วพี่น้องนี่หากคดค่ะคดอีหลีตัวละกรรไกรนี่กรรไกรตัดกิ่งต้องมาแล้วค่ะโอ้นี่ดินี่แม่นอีหลีนี่หากคดจ้ะพี่น้องคดอุ่มหลุมอยู่นี่เป็นบ่ค่ะ
ครับ
คือสิบ่เหี่ยว
ครับ นี่
โอ้นี่เดนี่
คันสิหยั่งออกมาสองอัน เพิ่นแตกมาหยั่งสองอัน แต่ว่าเพิ่นมาขดครับ
โอ้เพิ่นสิย่างออกมาสองอัน
ครับ เพราะว่าคันเราตัดปุ๊บเพิ่นสิ รากแก้วมันสิหยั่งลงไปลงมัน ถ้าคันมาตำพื้นถุงนี่เพิ่นก็สิงอ
บ่ไป
ครับ
นี่เขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นว่าหากหากมันคดเนาะ
ครับ
จกน้ำไปเลยตัวนี้
โต๊ะนำเลย
โอ้จกน้ำเลยจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งคักๆค่ะเบิ่งคักๆเบิ่งคลิปนี่แหละเป็นเลยเด้อจ้ะพี่น้องผู้ผู้อันคือว่าสิปลูกบักทุเรียนค่ะนี่ออกหมดเลยเนาะอ้าวต่อไปเราก็มาลงในหลุมที่เราขุดแล้วเรียบร้อยอ้าวบัดนี้หลังจากที่เฮาปลูกแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเบ้าให้เพิ่นเพื่อให้น้ำได้ขัง คือเวลาเรารดน้ำสิบ่ได้ไหลหนี ในช่วงหน้าหน้าแล้งนี่เราเฮ็ดเป็นเบ้าให้
หน้าแล้ง
แต่ว่าช่วงหน้าฝนฝนเร่งคือเราถมเบ้าเข้าเนาะคุณเสกสรรเนาะ
ครับ
ถมเบ้าเข้ามา อันนี้เราเฮ็ดเพื่อว่าบัดเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำสิบ่ได้ไหลหนีเอารดเบิ่งก่อนเด้อลูกหลาบัดนี้ มาหดเบิ่งบัดนี้ เอาบอกวิธีหดน้ำจ้า
ครับ มันต่ำต่ำครับ คันรดสูงสูงมันก็สิถูกไอ้ระบบรากเพิ่น เซาะระบบรากเพิ่นครับ
บ่ต้องยกสูง
ครับ
เอาต่ำๆคันซั้นดินม่อนอยู่หั้นซอกออกหนีจากเหง้าเบิดแม่นบ่
ครับ อันนี้ก็เอาฟางมาโปะ โปะ โปะไว้ เราก็รดระบบทางข้างเอา
เป็นหยังต้องเอาฟางโพะบัดนี้คุณเสกสรร
กันความชื้นไว้นำครับ คุมความชื้นไว้นำ
อ๋อคุมความชื้นไว้
แม่นครับ
อ่าส่ำนี้ก็พอแล้วแม่นบ่คะ
แม่นครับคัน
เราก็สิมาหดเช้าหดแลงเนาะ
คันเราเฮ็ดระบบ ขังน้ำไว้เห็นบ่ น้ำก็สิอยู่พอดี
จ้ะบัดนี้เราก็สิหดเช้าหดแลง
ครับ ปลูกใหม่นี่รดเช้ารดแลง
จนกว่าเพิ่นสิติดเนาะ
แม่นครับ
อันเบี้ยนี่เรามีจำหน่ายอยู่แม่นบ่คะคุณเสกสรร
มีอยู่ครับ
เบี้ยละจักบาทคะต้นประมาณต้นส่ำนี้ละ
ก็ ผม ส่ำนี้ผมขายเบี้ยละสามร้อยครับ
รุ่นนี้ เบี้ยละสามร้อยโอ้ยจนพอซื้อพี่น้องเบี้ยงามงามใสๆเอาฝากเบอร์โทรศัพท์แหน่ค่ะ
ครับ ไอ้ ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดสาม ห้าหกสี่หก ครับ
เบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะคุณเสกสรร
ครับ เสกสรรรักผลครับ
รักผล โดยตรงเด้อจ้ะพี่น้องโทรหาเพิ่นค่ะเพิ่นมีเบี้ยทุเรียนเพิ่นมีต้นพันธุ์ขายจ้ะพี่น้องตัวนี้เป็นพันธุ์หมอนทองโดยตรงเลย
ครับ หมอนทองครับ
แล้วก็ไปเอามาจากแหล่งที่เฮาเชื่อถือได้จ้ะพี่น้องบอกได้เลยว่าต้นพันธุ์นี่แข็งแรงอีหลีพร้อมที่สิออกปลูกหมอลำก็มาปลูกแล้วจ้ะพี่น้องปลูกในพื้นที่ที่นาเด้นี่ที่นาที่สวนยางค่ะพี่น้องเอามาปลูกถ้าผู้ใดสนใจคิดว่าอยากอยากปลูกอยากลองปรับเปลี่ยนเบิ่งผู้มาเห็นคลิปแล้วคันเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำทำเกษตรนำในเด้อจ้าก็ฝากอุดหนุนคุณเสกสรรรักผลนำแน่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณเสกสรรค่ะ
ครับผมครับ
มาปลูกให้พร้อมได้จ้ะพี่น้องอันเพิ่นก็สิดูแลตลอดเนาะค่ะให้คำแนะนำตลอดเนาะ
ครับ
คันอยู่ไกลก็สิไปบอกวิธีการปลูก
ครับ คันอยู่ใกล้
คันอยู่ไกลก็แนะนำเอา
ก็ ครับ
นะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับ ครับ